ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าการชุมนุมปิดถนนของม็อบประชาธิปัตย์นั้นได้ส่งผลให้คนกรุงเทพลดการใช้บริการรถเมล์แล้วก็ส่งผลให้ขสมก.ขาดทุนแต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าการให้บริการของประชาชนนั้นสำคัญกว่า นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าการชุมนุมปิดกรุงเทพมหานครและการเคลื่อนขบวนตามถนนสายสำคัญของม็อบประชาธิปัตย์ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมามีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและการเดินทางของประชาชนในกรุงเทพมหานครแม้การเดินทางลดลงเหลือเพียง70-80% แต่เมื่อเทียบกับช่วงปกติโดยเฉพาะการใช้รถยนต์ส่วนตัวและรถโดยสารประจำทางแต่กลับส่งผลให้การจราจรติดขัดมากขึ้นทำให้ประชาชนหันไปใช้บริการรถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้าใต้ดินแทนเนื่องจากมีความสะดวกสบายและใช้เวลาน้อยในการเดินทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยอมรับว่าการชุมนุมที่มีผลกระทบต่อเส้นทางรถโดยสารประจำทางทำให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ได้รับผลกระทบด้านรายได้ตามไปด้วยแต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เนื่องจากการให้บริการประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่รัฐบาลคำนึงถึงมากกว่าเรื่องของกำไรหรือขาดทุนส่วนกรณีที่รถร่วมขสมก.จะขอเพิ่มค่าโดยสารก็คงต้องขอความร่วมมือในการตรึงราคาไปก่อน
ประเมินกันแล้วเนี่ยปริมาณการเดินทางจากตัวเลขที่เรามีก็ยังน้อยกว่าปกตินะฮะอย่างรถเมล์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ2,100,000 เที่ยว โดยปกติประมาณ3 ล้านเที่ยวนะมันคิดว่าคนก็ลดการเดินทางลงนะทางด่วน ก็ลดลงจากประมาณ1.7 ล้านเหลือประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้านอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังลดลงอยู่ แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งก็คงมีเรื่องโรงเรียนเปิด ปุ๊บเนี่ยทำให้ต้องมาส่งนักเรียนกันในเวลาพร้อมๆกันนะฮะทำให้มันการจราจรมันติดขัดมากขึ้นนั้นในแง่ของการรับมือผมคิดว่าทางคมนาคมเองเนี่ยเราคงพยายามจัดเรื่องขนส่งมวลชนให้มากที่สุดนะนี่ก็พยายามดูพวกที่จอดรถตามรถไฟตาม Airport Link ตามรถไฟใต้ดิน แล้วก็พยายามปรับสายรถเมล์นะเพื่อหลีกเลี่ยงการชุมนุมให้มากที่สุด ในการผมคิดว่าประชาชนเองก็คงต้องพยายามหาข้อมูล ด้วยนะว่าอย่างตัวอย่างเช่นเขาจะเดินไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยคงต้องเลี่ยงนิดนึง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าโครงการกู้เงิน 2 ล้านล้านบาทเป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดต่อไปต้องดำเนินการตามกรอบงบประมาณและโครงการที่วางไว้แม้ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่